เดี๋ยวพวกเราจะกินข้าวก่อนจ้ายังไม่ได้กินข้าวเช้านะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บยอดผักติ้วกินกับน้ำพริกนะคะคุณฟองวันนี้จะได้ปลาแดกมาจำบ่
ได้ครับ ได้อยู่อ้าว
ใส่ล่ะพุ่นพุ่น
อ้าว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 
อ๋อแจวปลาแดก
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
มาจำกับผักติ้วอ่อนๆแต่ไม่อ่อนเท่าเมื่อวานเนาะไอ้ต้นอ่อนไม่รู้อยู่ตรงไหนนะเราหลงมองแล้ว
กินข้าวคนเลย
<laughs> ฮะ
อื้อหือ
ล้างอยู่บ่
โอ้ยไม่ต้องล้าง
อ่ะเทน้ำล้างมือให้ข่อยเนี่ย
ของธรรมศาสตร์
มือเฮาน่ะล้าง
ล้างแล้ว
ล้างหลายๆ
มีน้ำกิน
โอ้เอาน้ำมาหลายขวดอยู่มื้อนี้ เอาใส่ข้าวข่อยล่ะ
ดี
มาเด้อกินข้าว กินข้าวปลาจ้ะผักติ้วข้าวเหนียว ดอกกระเจียวกินได้นะกินดิบได้นะจ๊ะ แต่ก็ไม่ได้ล้างดอกสางหัวมัน <laughs> เอาหยิบโทรศัพท์มานะ มาเด้อ เดี๋ยวผักติ้ว จุ่มปลาแดก
อืม
มาหาของปลา กินฮอดอันปลาดุกปิ้งพุ่นน่ะ โอ้เอาผักเปราะมากินน้ำเนี่ย
มันหลัง
โอ้ไม่ต้องล้างดอก ว่ามีหมามันเงาใส่อ่ะ คน เซ็บเซ็บ
เจ็บ
เซ็บก็เสืออะไรล่ะ ผักเปราะ นับลำ นี่น้องหมาบัวเลนมาน้ำเลยเนาะ
เดี๋ยวห่อไปอยู่
อืม หืมปวด ผักติ้วปลา กินสดๆคาต้นเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผักติ้ว จำปลาแดก อืม
ยกปลาแดกใกล้ๆปากจำ <laughs> คุยเด้ออย่าเพิ่ง
อืม
อืม
อืม อืมไปผักติ้วกินนะ อืม
คนอีหยังกินใบไม้
ว่ะ
เอ้ยแซ่บหลาย
แบบ สมๆอ่ะ หมดแล้วจ้าหกบายจ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้า <laughs> บ้านได้บ้าง
ครับ
อืมคือ จะบ้านคลาบ้านใจบุ้งจะมอง กินไปเด็ดไป แซ่บบ่
ธรรมชาติแบบสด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 ๆจากต้นเลย อืม
จำข้าวเหนียวไปได้เด็ดผักติ้วข้าต้นกินแล้ว
ผู้ใดเห็นนี่อิจฉาเลยแหละโอ้ยอยากกลับบ้านเด้อยากเมื่อบ้านเด้
อืม
อหัวบ้านเด้ อีสานบ้านเฮา